บอกทางโลกกับทางธรรมเนี่ยมันสวนทางกันบอกทางในทางโลกเนี่ยอยู่กับคนรักอยู่กับคนรู้ใจ อยู่เวลาไหนอยู่กับคนที่ใช่เนี่ยอยู่เวลาไหนมันก็มีความสุข แต่ทางธรรมะเนี่ยไม่ต้องมีคนรักไม่ต้องมีคนรู้ใจอยู่กับลมหายใจใจเราก็เป็นสุขแล้ว แค่ดูกับลมหายใจเนี่ยใจก็เป็นสุขแล้ว ไม่ต้องมีคนรัก ไม่ต้องมีคนรู้ใจ ไม่ต้องมีคนใช่ใจก็เป็นสุข นี่คือทางธรรม เพราะธรรมในเราไม่เกี่ยวกับบุคคล ไม่ต้องมีใครเนี่ย ใจเรามาอยู่กับลมหายใจของเราเนี่ยใจเราก็มีความสุขแล้วเพราะจิตมันสงบเหมือนพระเจ้าตรัสว่าจิตตํ ทนฺតំ สุขาวหੰ จิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้ ไม่ใช่เงินนำสุขมาให้นะจิตที่เราฝึกดีแล้วนำสุขมาให้